อุ้ย เดี๋ยวมาดูชุดคอมพิวเตอร์ครับที่เคย ใช้งานครับตัดต่อครับไม่ได้ ตัดต่อในเครื่องมาสองปีกว่าแล้วครับเนี่ยตอนนี้ก็ใช้ตัวแค่โทรศัพท์มือถือมันง่ายดี ตอนนี้พวก เอ ไอ พวกเทคโนโลยีไปไกลแล้วครับ เดี๋ยวจะถอดเครื่องตัวนี้ไปเป่าฝุ่น นะครับเครื่องยังใช้งานได้ครับนี่ดู สองปีเป็นยังไงเนี่ย ถอดสายพวกนี้ออกครับ อืมเป็น อู้ ดูฝุ่นครับ หนาตึกเลย นี่ ด้านหลัง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาถอดกัน ว่าข้างในเป็นยังไงครับสองปี อุ้ย ดูครับ ยักษ์ใหญ่ ซี พี ยู สองตัวครับตัวที่หนึ่งตัวที่สอง แรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ ไฟมัน นะ ใช้ขาช่วยแล้ว อุ้ย นี่ครับ power supply นี่ห้องเก็บของเรา เนี่ยได้แปลงพอดีเลย ครับเดี๋ยวจะเอาตัวนี้แหละเครื่องดูดฝุ่น ไปดูดทำความสะอาดแล้วก็แปรงปัดเอา เสร็จเรียบร้อยครับดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะนี่ สะอาด เดี๋ยวจะประกอบคืนนะครับ